นายชูเกียรติ ปิติเจริญกิจ อายุ 79 ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ ในกลุ่มบริษัทชูเกียรติและประธานมูลนิธิชูเกียรติปิติเจริญกิจ เป็นบุตรคนที่ 5 จากทั้งหมด 10 คน ของนายซ่งเอียงและนางกวงแซ่โล สมรสกับนางยุพาจันทรัศมี มีบุตรธิดารวม 3 คน นายชูเกียรติเป็นผู้ที่มีความมานะอดทน ขยันขันแข็งไม่ย่อท้อ แม้ว่าจะจบการศึกษาเพียงแค่ประถมหนึ่ง แต่ก็มีฝีมือทางธุรกิจเทียบเท่ากับคนที่ได้ร่ำเรียนมา จึงได้รับการพิจารณาจากสภามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ให้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในปีพุทธศักราช 2551 นายชูเกียรติมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ในด้านการบริหารและการจัดการ จนได้รับการประกาศเกียรติคุณให้เป็นนักธุรกิจดีเด่นจากสมาคมชาวปากใต้ ประจำจังหวัดกรุงเทพมหานคร เมื่อพุทธศักราช 2532 นอกจากนี้ยังดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใสมีธรรมาภิบาล จนได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณรางวัล รัษฎากรพิพัฒน์ผู้เสียภาษีนิติบุคคลที่มีคุณภาพจากกรมสรรพากรกระทรวงการคลัง เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 ด้านการอุทิศตนเพื่อสังคม นายชูเกียรติเป็นผู้ที่เสียสละตนเพื่อส่วนรวมและคำนึงถึงความทุกข์ร้อนของผู้อื่นอยู่เสมอ ในปีพุทธศักราช 2538 ได้ก่อตั้งมูลนิธิชูเกียรติปิติเจริญกิจ ด้วยเงินตั้งต้น 25 ล้านบาท สำหรับนำไปใช้ในกิจการสาธารณประโยชน์ต่างๆ ปีพุทธศักราช 2552 บริจาคเงินสร้างตึกผู้ป่วยพิเศษ 5 ชั้น 40 ห้อง ให้กับโรงพยาบาลปัตตานี และทุกปีจะมอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับโรงเรียน วิทยาลัย และมหาวิทยาลัยในจังหวัดปัตตานี และจังหวัดใกล้เคียงประมาณ 160 ทุน เป็นเงินปีละ 600,000 บาท นอกจากนี้ยังเคยดำรงตำแหน่งทางสังคมที่สำคัญหลายตำแหน่งเช่น ประธานหอการค้าจังหวัดปัตตานี นายกสมาคมพ่อค้าจังหวัดปัตตานี อุปนายกสมาคมประมงจังหวัดปัตตานี เป็นต้น 79 ปีที่ผ่านมา นายชูเกียรติพิสูจน์ให้เห็นแล้ว เขาคือแบบอย่างของคนดีในสังคม ได้รับการยกย่องเชิดชูจากหน่วยงานต่างๆ มากมาย อาทิ ในปีพุทธศักราช 2553 ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 1 ปฐมดิเรกคุณาภรณ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รางวัลคนดีศรีตานีประจำปีพุทธศักราช 2554 จากจังหวัดปัตตานี รางวัลผู้สูงอายุดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2551 จากสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้รับประกาศเกียรติคุณให้เป็นพ่อตัวอย่าง ประจำปีพุทธศักราช 2545 จากสมาคมผู้อาสาสมัครและช่วยการศึกษา รางวัลครอบครัวร่มเย็นประจำปีพุทธศักราช 2548 จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รางวัลคนดีนำทางแทนคุณแผ่นดิน ประจำปีพุทธศักราช 2551 จากบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชน เป็นต้น คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ จึงเห็นควรประกาศเกียรติคุณนักธุรกิจดีเด่นภาคใต้ครั้งที่ 2 ให้แก่นายชูเกียรติ ปิติเจริญกิจ ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทชูเกียรติ และประธานมูลนิธิชูเกียรติปิติเจริญกิจ